จากสถิติของอุตสาหกรรมประกันสุขภาพไทย พบว่าในปีพุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมาประกันสุขภาพของประเทศไทยเติบโตอย่างก้าวกระโดด อะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตลาดประกันสุขภาพเติบโตอย่างก้าวกระโดด ปัจจัยที่ 1 ค่าใช้จ่ายทางด้านค่ารักษาพยาบาล มีอัตราเงินเฟ้อขึ้นอย่างรวดเร็ว เฉลี่ยปีละ 8-10% ในขณะที่อัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ที่แค่ 3% สมมุติว่าตอนนี้เราอายุ 30 ปี ค่าผ่าตัดโรคหัวใจอยู่ที่ 1 ล้านบาท จากสถิติอีก 10 ปีต่อไปเมื่อเราอายุ 40 ค่าผ่าตัดหัวใจจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า นั่นหมายความว่าถ้าเราอายุ 40 ค่าผ่าตัดหัวใจจะกลายเป็น 2 ล้านบาท แล้วทบต่อไป 10 ปีข้างหน้าจะกลายเป็น 4 ล้านบาท นั่นหมายถึงว่าเมื่อเราเกษียณหากเราป่วยเป็นโรคหัวใจ เราต้องมีเงินสำรอง 8 ล้านบาท ไว้สำหรับการผ่าตัดหัวใจ แล้วเงินเกษียณทั้งหมดที่เราออมมาคงจะไม่เหลือที่เราจะใช้ชีวิตต่อไป นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ประกันสุขภาพเติบโตอย่างรวดเร็ว เพราะว่าคนไทยหรือประชากรเล็งเห็นถึงความจำเป็นทางการรักษาพยาบาลและสวัสดิการที่ต้องมีไว้เมื่อยามชราหรือเมื่อวัยเกษียณมากยิ่งขึ้นค่ะ